หน้า 52 บทที่ 14 ทำไม เพราะว่า บทสนทนา ทำไมวันนี้คุณมาสายครับ เพราะว่าวันนี้รถติดมากค่ะ ทำไมเมื่อวานคุณไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนครับ เพราะว่าดิฉันมีนัดกับลูกค้าค่ะ เพราะว่าดิฉันมีธุระค่ะ ทำไมคุณชอบซื้อของที่สวนจตุจักรครับ เพราะว่าของราคาถูกค่ะ ทำไมคุณมาประเทศไทยคะ เพราะว่าผมอยากจะเรียนภาษาไทยครับ เพราะว่าผมทำงานที่ประเทศไทยครับ ทำไมเมื่อวานคุณไม่มาโรงเรียนคะ เพราะว่าผมปวดหัวครับ เพราะว่าผมไปต่อวีซ่าที่ตม.ครับ
明日へ伸ばせ、つかめ、未来は君の手の中にある。